สวัสดีครับ ตอนนี้บรรยากาศหน้าทางเข้า หน้างานครับ ตอนนี้ กำลัง เริ่มขายบัตรขายเสื้อแล้วครับผม มาเด้อครับพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ยังทันเด้อครับ เด้อในจังหวัดศรีสะเกษครับหรืออำเภอใกล้เคียงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ มาร่วมบุญใหญ่นำกันครับผ้าป่ามหากุศลรับปีใหม่ ไทยครับ วันนี้หมอลำปะทะหนังครับวันนี้ ตอนนี้ก็ มีเสื้อหน้างานนะครับ มีเสื้อหน้างาน มีเสื้อหน้างานครับบรรยากาศร้านขายของหลายครับมื้อนี้ร้านขายของ มีสุหมองสุบอลเลยมื้อนี้แค่กินหลากหลายครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วครับ เริ่มทยอยมาซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองหมองนั่งแล้วครับสร้าง เอฟ ซี เริ่มทยอยมาหลากหลายครับตอนนี้ ตอนนี้ถ้า ลูกสาวยังเฮ็ดตามพิธีการอยู่ในวัดอยู่ครับ มาแล้วครับมาแล้วทีมงานขายบัตรเริ่มทยอยออกมาจากการครับ ตอนนี้น้องโชคครับเปล่ามักหมอลำครับอ่าเป็น อ่าผู้นำขายบัตรครับอันนี้ ขายได้
เพราะอันนี้เขาเลือกไอ้
นะ
อีกปึก อีกปึกเดียวนี่บ่
บอลนั่นนี่เยอะนั่นนี่
อ๋อ มาเด้อจ้ามาเด้อ
มาแล้วจ้า เตรียมความพร้อม พิธีการในวัดแล้วเลยเนาะ แม่นบ่ ถ้ามันข้างในแล้วเราบอก ซื้อ ซื้อไปก่อนก็ได้ครับเวลาออกมาปั๊มมันสิได้บ่ ไปต้องไปถามโมครับ
ร้อยยี่สิบ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ
คันเลยนี่ก็คือห้าสิบบาทครับ
ตั้มนี่ห้าสิบบ่
นี่คันต่ำลงเนี่ยบ่เสียแต่คันเลยเนี่ยเลยเนี่ยเสีย
มันอายุหน่อยอยู่แต่โตมันใหญ่
ก็ เอาตามส่วนสูงครับ บรรยากาศข้างหน้าเริ่มคึกคักแล้วครับ เอฟ ซี แฟนคลับเริ่มมาจับจองที่นั่งมาเราจับจองตั๋วแล้วครับ มาเด้อศรีสะเกษครับ ใกล้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับอยู่ในอำเภอเมืองครับ มากันหลายๆครับ มาม่วนปีใหม่นำกันครับผม หมอลำปะทะหนังครับมื้อนี้ มาครับมาครับ ม่วนสอดแจ้งครับ หกโมงเช้าฮอดหกโมงแลงตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วครับ ม่วนมาชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ หนังเพิ่นก็เปิดเพลงเปิดหยังม่วนแล้วครับ
ครับหน้าใสเนี่ย
<laughs> จากการ เอฟ ซี มาซื้อเสื้อครับ มื้อนี้มีเสื้อหน้างานมาจำหน่ายครับมื้อนี้ มาเด้อครับพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ พิธีการทางในแล้วหรอบ่
เหลือแล้ว แยกใหญ่ละ
แยกย้าย ยังไปเบิ่งเต็นท์ทางหลังได้มั้ยเขาเปิดไอ้ยังเรียบร้อยแล้วบ่
หาห่อเขาไปไว้ไอ้ทีมงาน ปิกอัพไปอยู่
พี่ครับใส่ละ
เจติ๊กก็เด้
บ่
เอารูปลงให้ลูกพี่
อ๋อ พอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ